โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนๆจาก OverTopup ราคาอยู่ที่หน้าจอแล้วครับ ราคาถูกขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้นะครับ และนอกเหนือจาก Slam Dunk เนี่ย ทาง OverTopup ก็ยังรับเติมเกมกีฬาต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile NBA UFC และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ หากว่าสนใจก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือ แอดไลน์ไปทางหน้าจอได้เลยครับผม ทุกคน เกมแรกในที่สุดก็ได้เล่นแล้ว <laughs> เกมที่แล้วผมแบบว่า โดนแย่งไปนะครับ เพราะว่ามันมีคนเล่นมิสึร่างหนึ่งฝั่งตรงข้ามเป็นซากุลูคาว่า ก็รุนใส่รุนตบนะ เป็น เสียงเชียร์ปณิธานชี้ชนะไว้หลอกจ่ายนะครับ แล้วก็สวิงแมน <coughs> ฝั่งเรามีฮานากาตะโอดะไม่เป็นไรผมปล่อยบอลอย่างเดียวครับ ตอนนี้พรผมก็ได้ท่าเลี้ยง เร็วยิงเบี่ยงซ้ายยิงเบี่ยงขวาอะไรแบบนี้นะครับ ที่มันแบบว่า อยากได้ท่าหนึ่งครับท่าที่แบบว่ากระโดดสเต็ปถอยหลังอะแบบวิ่งไปข้างหน้าแล้วถอยหลังมายิงอะไรเงี้ยยังไม่ได้ท่านั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ตอนนี้ระวังให้ลูคาว่าจะก๊อปเราเท่านั้น มาดูว่ามิสึนั้น มันจะเล่นได้เจ๋งแค่ไหนนะครับ ก็ เรามีโอดะเก็บบอลดี แล้วก็มีทางฝั่งของฮานากาตะ โอ้เป็นซุปสแลมด้วยน่าจะ tip in แม่นนะครับ ผมว่าน่าห่วงแค่ลูคาว่าแหละ แต่ว่าใต้แป้นซากุก็จะสามารถพุ่งเก็บบอลได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะมาดูกัน จำบอล ทำได้สวย อาณาขอบอลหลอกส่งไหมไม่หลอกไม่ไรโอดาเก็บบอลครับ อย่างนี้เรียกลูกสแต็กหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าหลอกใจ นี่ ไม่ลงไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมดึงเซนเตอร์ออกมาได้ไงใช่ไหม ดึงเซนเตอร์ออกมาได้ dunk เปล่าไม่ dunk ผมต้องดู fade ครับ เพราะเขาน่าจะก๊อปท่า ไม่รู้ก๊อปได้เปล่าน่าจะก๊อปผมได้ไง
絶対勝つんだ。
มี tip in เอ้าโหนึกว่าทิปได้ สวย
なめんなよ。
ผมกะว่า ถ้าเซนเตอร์ตามออกมาน่าจะได้ครับแต่ว่าลืมไปมี2เซนเตอร์ครับ sorry เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอโอ้โห ร้ายมาก ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ชั่งใจนะครับ ผมจะกัน fade ครับหน้าที่ผม โดนลูคาว่า fade แน่เลย ครับยืนนิ่งๆครับรอดู fade เอ้า
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
ไม่มีใครกวน ซากุยิงง่ายเลย
私のことは。
ไม่ลงครับ โอ้สาใช้ท่าเลี้ยงบอลระเบิด โหโดนเล2เลยมาไม่ทันผมนึกว่าเขาจะเฟดเนาะ ไม่ได้ครับสวย ถ้าตามมาผมว่าให้ฮานาดีกว่า ถ้าตามมาหมดแบบเมื่อกี้นะเพราะผมมีจ่ายเร็วครับเห็นไหมจ่ายเร็วมาก รอบนี้ผมมากัน2แต่ว่าเขาตบไม่ได้ ต้องระวังครับมันร้ายจริงๆ เฟดเลย ทิปอินสวย
俺を信じろ。
ผมกลัวจ่ายผิดไปจ่ายกอแร่เด อุ้ยแต่ผม กันเฟดด้วยตอนแรก
天才！このゲームは俺が制す。
ตัวเก็บบอลก็ใช้ได้เลยร้ายให้ได้เลย
俺を信じろ。
สวย คนกอแล้วหมดแต่ขอมือครับตอนนี้ใครทำแต้มก็ได้อะต้องเล่นเกมรับ
ナイスパス。
ยิงโซ่โอ้ยลงไม่ลง
俺を信じろ。
โอ้ยผมว่าเนี่ยแหละเหตุผลของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของการที่จะต้องใส่รูน3แต้ม ถ้าจะเป็นสักเหตุผลหนึ่งก็เหตุผลเนี้ยแหละ เฮ้ย
決めてやる。
เกินไปเพื่อน
俺にパスだ。
เรียบร้อย
負けねえ。
เรียบร้อย
負けねえぞ。
หาที่ยิง3แต้มจนได้นะครับแต่มันโล่งไม่ลงไงตอนแรก อุ๊ยเกือบสวยเตรียมกันสวยแล้ว
俺にパスだ。
เฮ้ยร้ายนึกว่าสกรีนได้ สวยมีคนทิปอินก็สบายทุกคน คือพรน้อยพรมากเนี่ยมันก็อยู่ที่เพื่อนแหละจริงๆแล้ว ถ้าเพื่อนดีก็แต่ทำไมรู้เขาว่าผมไม่เห็นเขาไอ้นี่เลยอะ
俺が海南のリバウンダーだ。
ผมไม่เห็นรู้เขาว่าเขาเฟดของผมเลยอะ ไปกันใหญ่แล้ว
このゲームは
โอดะไม่อยู่เหรอ2ไปไหน
俺が制す。
なめんなよ。
เพื่อนไม่อยู่ โอ้ my god
俺にパスだ。
เพื่อนมาละเพื่อนมาละ
もう手加減はいらんぞ。俺を信じろ。
โอ้ยนำอยู่ดีๆเอาล่ะ ไม่เป็นไรครับ ทากุนี่มันน่าแย่งจริงๆ
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃない。
ดูเขาว่าก็ดังหนึ่งรัวๆ โล่ง
どうした？
ถ้าเคาะบอลเลี้ยงเร็วนะครับ
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
มุดเข้าไปยิง จ้วงครับ จ้วงครับ
天才！このゲームは俺が制す。
เฮ้อ อย่าให้แบบพรเต็มนะผมว่า <tsk> การจ้วงนี่มันจะมีความเจ๋งเจ๋งมากๆแน่ สวยแล้วสวย
さあオフェンスだ。
ทากุวิ่งเร็วมากผมว่าจะต้องหลอกจ่ายดีกว่า เยี่ยมโอ้โหวิ่งไม่ทันนะ โอ้
天才爆発。
my gosh ไม่ลงครับรู้ว่ามาทัน
さあオフェンスだ。
ทิปอินสวย ผมว่านะมาไม่ทันแน่ถ้าผมอัพพรอันติไอ้ที่ลดระยะการป้องกันอะทุกคนว่าไหม ผลลงสกรีนครับ
天才爆発。
ไอ้ที่ลดระยะการป้องกันน่ะผมว่าได้แน่ คือวินาทีสุดท้าย อันตรายเสียวเลย ยิงก่อนเพื่อนเดี๋ยวไม่ได้ยิง เล่นเกมแล้วเอาแล้วกัน
上等だ。
<laughs> แล้วเขาว่าเล่น2ตอนท้าย <coughs> ผมนึกว่าเขาจะยิงวัดสแต็กนะผมรอกันเฟดอยู่ โอ้ทุกคนไม่ง่ายหรอกนะครับพอน้อยมันก็คนมันเริ่มปิดกันเป็นแล้วผมว่า ทางเดียวที่ผมจะทำให้มิสซี่เนี่ยโอ้นี่เล่นดีมากนะเซนเตอร์รีไปต้องโอ้ตบทั้งรีทั้งตบ ไอ้น้องพีเตอร์ผม ตบไปหนึ่งไม่อยู่ไม่หลุดด้วยนะครับ ถ้าหากว่าถามผมว่าท่าไหนที่ผมรู้สึกว่าตอนนี้เล่นแล้วจำเป็นแล้วอ่ะผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ท่าเนี้ย ต้องเอาก่อนละท่าต่อไปต้องเอาท่านี้ก่อนละนี่ ไอ้ลดระยะตั้งรับเนี่ย แบบกวนได้แค่เนี้ยไม่กวนไม่ได้เห็นปะ หลบบล็อกได้ทีเนี้ยตอนจะยิง3แต้มไกลอ่ะท่านี้สำคัญเลยเดี๋ยวผมจะอัพท่านี้ต่อไปละ นะครับแล้วก็ พลังงานท่าก็ลดลงด้วยอะไรด้วยโอ้ผมว่า เราต้องจัดท่านี้ก่อนเลยนะครับสำคัญดีเป็นท่าที่ดีเดี๋ยวทีเนี้ย อัพแน่นะครับอัพแน่ ไปเกมต่อไปนะครับทุกคน เอาล่ะทุกคนเกม2ครับสำหรับมิจจี้สุดขิงของเรา ก็ อดทนนะ คือ จากเกมแรกเนี่ยผมอยากได้พรไอ้ท่าหลบบล็อกยิงมากๆนะครับ ไม่ต้องห่วง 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 อาทิตย์เนี้ยได้แน่ อาทิตย์เนี้ย นะได้แน่ ได้แน่ แต่ว่าต้องรอประมาณ รออัปเดตอะนะครับ รออัปเดตได้ จะได้เคลียร์ทีเดียวทั้งอัพทั้งเอาเพชรไปซื้อเนาะ รับรองโหดเลย โหดเล่นสนุกเลย แต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าเกมรับอะก็ยัง steal ไม่ดี แล้วก็ถ้ายิงเนี่ยก็ยอมรับว่ายังไม่ครบนะครับ เรียกว่าชนะแบบแบกผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนนะครับ ใครดูคลิปตอนนี้ก็จะเห็นว่า เป็นการลงแรงล้วนๆนะ ไม่มีการที่ผมจะเอาไปเล่นโหมดธรรมดาแล้วมาเล่นพรเยอะๆนะครับ เราจะค่อยๆไต่เต้ามิสซี่ไปครับทุกคน มา เอาจำได้เฉย อุ้ย หลอกจ่ายไม่ติดครับ เวรจริง 3แต้ม ไม่ได้ใส่รูน3แต้มครับ เดี๋ยวใส่เสื้อ3แต้มเอา ตอนเสื้อมันมาใช่ไหม เสื้อมันบวก3แต้มถ้าผมจำไม่ผิด โอ้ย ผมจะตบ2ให้ ตบ2ตบ2เออ ไม่ลง เอ้า 2 ไม่ถูกตำแหน่ง ต้อง มันไม่มีท่าตบไกลนะ ต้องใกล้ๆนะ <laughs> ยิงก่อน ยิงก่อน มีเพื่อนรี เอ้า รีไม่ได้อีก นึกว่าจะทิปอินอะไรอย่างเงี้ยน้องชาย นี่ไง แต่ผมใส่รูนตบมา ใจเย็น ไม่ต้องห่วง ยิงไปก่อน 2แต้ม ไม่ลง สวย ยิงไปก่อน 2แต้ม เอาให้สแต็กรีก่อน ยังไม่ลงอีก ยังไม่ลงอีก ทิปกัน2คน รีสแต็ก เดี๋ยวค่อยเริ่มยิงใหม่ เฮ้ย สวย มิสซี่เก็บ ไม่มีใครหลงเลย โอเค ตบมาก็หนักอยู่ครับ ไอ้ดังมาก็หนักอยู่ โอ้ย บล็อกช้าไป คือทุกคนก็กลัวจะเป็นดัง2ไงใช่ไหม เฟส อื้อ ถามจริง ผมสแต็กกี่ลูกแล้วเนี่ย สวย ดับตบ2มันเป็นแล้ว โอ้โห โหลนอีกแล้ว ทุกคนผมต้องการยิงลูกแบบ เนี่ยยิงเร็วอะ สวย เอ้าตบดีอีก ยิง ลงสักทีแต่จริงๆมันก็น่าจะเป็นลูกสแต็กแหละ นะเราช่วยตบฟุกุดะได้แต่ว่าตอนนี้เรา ปึ๊บ สวยเลย yes ถ้าใส่เสื้อ3แต้มผมว่าน่าจะเริ่มได้แล้ว เริ่มแม่นแล้ว โอ้โหเพื่อนตบกันดีครับเพื่อนตบกันดีแบบนี้
勝負してやるよ。
เราก็ต้อง ตบกันอย่างนี้รัวๆ ตบกันรัวๆ ยิง นี่ ลูกสแต็กทำงาน ถ้าเพื่อนตบกันได้แบบนี้ชนะสิใช่ไหม ตบเราก็ช่วยตบด้วยเพราะเราใส่รูนตบมาแล้วยิงสดนี่ ใส่รูนตบมันๆนะทุกคนสิตบคมนะครับ อ้าวเฮ้ย พลาดแล้ว
ナイスプレーだ。
มีอันติเขามีอันติ
もう手加減はいらんぞ。俺を信じろ。
ไง ถ้าทุกคนเล่นเกมรับกันแม่นตบดีนะครับผมว่าสบาย
もっと
<laughs> พลาดครับ
もっと褒めてくれ。
เนี่ยไม่มีท่าหลบบล็อก ยิง สวยสวย <coughs> โทษเลย เฮ้ยลงเปล่า ยิงสดเฮ้ยลูกนี้เขาวิ่งกันเร็วจัง <laughs> ตึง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 ไปไม่ยิง เรียกว่า ปั่นป่วนนะครับปั่นป่วน ไอ้บ้าเอ้ยชนมันสักทีสิ <laughs> โอ้ ไม่ลงนะครับ ทิปอินโอ้โห ทีมเราเล่นอย่างนี้ผมไม่มีอะไรมากครับ พอน้อยก็เล่นไปเถอะ นะ อุ๊ย
もっと
ซนผมไปจ้วง
もっと褒めてくれ。
อันตรายอันตราย นี่แน่เบี่ยงตัวยิง เบี่ยงตัวยิงก็มีแล้วนะ ลืมบอก
お前らをぶっ倒す。
เฮ้ย
俺を止められる奴はいない。
ยิ่งพรเยิ้มยิ่งโหดครับ โอ้ เอ้า <laughs> สกิลไม่ครบ นี่แน่ แต่ก็ถือว่าโอเคอ่ะยิง3แต้มได้เยอะอยู่นะไม่ได้ใส่รูน3แต้มครับ โหแล้วทีมเราตบดีจริงๆอ่ะโล้นดังอย่างนี้ก็เรียบร้อย นะ ฟุกุดะก็ช่วยตบด้วยทุกคนคือ เพื่อนร่วมทีมดีมันโกงมากนะมิซี่ ก็ เรียกว่า มันจริงๆนะคือ เสื้อ3แต้มครับ รูนอาจจะยังไม่ต้องใส่3แต้ม แต่เสื้อ3แต้มครับ แพงไหมทุกคนว่านี่ เปลี่ยนกางเกงด้วยนะเห็นปะ เหมือนในการ์ตูนเลยเปลี่ยนกางเกงด้วยมันกางเกงดำเสื้ออาจจะไม่เท่าไหร่แต่มันเปลี่ยนกางเกงครับ นะ เปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนผ้าเข่าไหมไม่เปลี่ยน ใช่เปลี่ยนกางเกงเป็นสีดำ ผ้า3แต้มก็จะพุ่งทะยานไปแบบ เอ๋ยทำไมมันกลายเป็นชุดกลาง3แต้มอะ ก็3แต้มมันก็จะ150นี่แหละถามว่าเยอะไหมเหรอ เอาเป็นว่าฟูจิมะเนี่ยเท่าไหร่นะ ฟูจิมะ158ถูกไหมครับ อันนี้เนี่ย ทำไมไม่ได้กองเชียร์ งงจัง ฮะ บ้าทุกคนต้องมีกองเชียร์สิ กองเชียร์ผมไปไหนอะ เอ้า บั๊กเหรอ บ้า กองเชียร์ผมบวกชุดกลางชุด3แต้มด้วย ผมว่าบั๊กแล้ว นะครับบั๊กแล้วมันไม่บวกกองเชียร์ได้ไงครับ บวกกองเชียร์แล้วอุ้ยตายแล้วทุกคนมันบั๊ก คือฉายาอะไรไม่บวกเลยเนี่ยทุกคนก่อนเข้าเกมทุกคนต้องดูครับตอนนี้เหมือน Slam Dunk มันบั๊กทุกคนต้องเข้าไปดู เนี่ย เข้าไปดูฉายาแล้วกลับเข้ามาดูใหม่ ตายแล้วถ้ามันบั๊กแบบนี้นี่เราเล่นแบบบั๊กมาตลอด เนี่ยฉายาผมนี่บวก10เลยนะ บวก10ชุดเลยนะครับ ซวยแล้วทุกคนมันมีบั๊กครับ ถ้าทุกคนไม่ไปดูเนี่ย แตกนะนี่ฉายาดูไหน ดูตรงนี้ แล้วก็ รวมภาพ status และฉายาตรงนี้ นะจะเห็นว่าผมบวก3แต้มต้อง10บวก2แต้ม7ไม่ได้แล้วนะครับปีหน้ามีบั๊กอันนี้ใครรู้กันบ้างก็ไม่รู้นะครับคือ ไปดูก่อนแล้วเพิ่งขึ้นน่ะเห็นปะ กลายเป็นบวก10แล้วกองเชียร์เพิ่งบวก3ฉายาเพิ่งบวก10ก่อนหน้านี้ไม่บวกนะครับ มันบั๊กทุกคนเฮ้ย ต้องระวังนะครับมีความสัมพันธ์บวกแล้วความนิยม สกินเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอุ้ยก่อนหน้านี้ไม่บวกเลยนะครับ ใครที่ status ไม่บวกจากฉายาแล้วก็กองเชียร์นะครับบอกเลยว่ามันบั๊กนะต้องเข้าไปเปิดดูแล้วถึงจะขึ้นมาอีกทีนะครับ อันตรายมากเลยทุกคนนะครับก็ฝากไว้เท่านี้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมนะครับไปดูบั๊กกันด้วยขอบคุณครับ